ไม่ได้ประชุมกันนานนะเด้ นานนะเด้ มันไม่ไหวเพราะว่าร่างกายนี่ เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ เนี่ยสงสัยจะเป็นภูมิแพ้แบบท่านอาจารย์ลายแล้วเนี่ย น้ำมูกน้ำเมือกไหลเก่งขนาดนี้ ก็พูดว่าท่องอะไรเข้ามานิดหน่อยนั่นเองน้ำมูกไหลโจ๊กโจ๊กโจ๊ก เพิ่มเข้ามาอีกเพิ่มเข้ามาอีกโรคนึง นี่2 เดือนแล้วเข้าพรรษา2 เดือนแล้วแป๊บเดียว ยืดยาวอะไรที่ไหนนะดูให้ดีนะโม2 เดือนแป๊บเดียวเท่านั้นเอง เขาเป็นไปตามธรรมดาของเขา เรานี่สิ จิตใจเราเป็นยังไง2 เดือนผ่านไปเปล่าๆไหม เรานึกย้อนหลังดูตรงไหนได้ดีอกดีใจกับตัวเองบ้างไหมได้ภูมิอกภูมิใจกับตัวเองได้บ้างไหม โอ้ผ่านไป2 เดือนแล้วเราได้ทำอย่างนั้นวันนั้นเราได้ อดหลับอดนอนวันนั้นได้ ตั้งสติ วันนั้นได้ความสงบเข้ามา ได้เห็นได้อะไรบ้าง มันระลึกอย่างนี้นะเทียบเคียงกันระหว่างเวลาที่ผ่านไป กับ สภาพของเรา ถ้ามันไม่ สมดุลกันแล้วก็ ขาดทุนผ่านไปเปล่าๆเวลาผ่านไปเปล่าๆไม่ได้อะไรติดตัวไปเลย ผ่านไป2 เดือนไม่ได้อะไรติดเนื้อติดตัวเลย แล้วต่อไปล่ะ ผ่านไปกี่เดือนผ่านไปกี่ปี มันไม่ได้ระลึกถึงมันบ่อยๆมันจะลืมเนื้อลืมตัวนึกว่าตัวยั่งยืน ลืมได้จริงๆนะนึกว่าเรานี่มันไม่มีวันแก่วันตายนะ เป็นอยู่ลึกๆเนี่ยความสำคัญเป็นอยู่ลึกๆว่าเราจะไม่แก่เราจะไม่ตายอย่างนั้นนะ ไม่ได้ออกไม่ได้คิดออกมาเป็นคำพูดคำจาอะไรแต่มัน หมายอยู่ในลึกๆในใจ ยังก็มันยืดยาวซะนักหนาชีวิตคนเรา น้อยเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แล้วมันสมดุลกันไหมล่ะกับสภาพจิตใจเวลาผ่านไปเฉยๆสภาพจิตใจยังไม่กระเตื้องขึ้นหรือก็เตื้องขึ้นมาก็นิดหน่อย หรือก็แย่ลงไปอีกนะ มีได้หลายแบบเนี่ย ผ่านไปขนาดนี้กี่เดือนกี่ปีแล้ว คุ้มค่าหรือยัง การฝึกหัดตัว ทบทวนระลึกอยู่เสมอ โอ้นี่มันผ่านไปตั้งนานแล้วนี่นาเราเนี่ย เวลาผ่านไปตั้งนานแล้ว ทำไมยังย่ำอยู่อย่างนี้ย่ำอยู่กับที่ ถอยหลังก็มี ก้าวหน้าไปได้นิดหน่อยเท่านั้นเองไม่สมกับเวลาที่ผ่านไปเลย โอ้นี่เราถอยหลังแล้วนี่นาเนี่ยแย่แล้วว่ะ ผ่านไปตั้งหลายปีหลายเดือนแล้วถอยหลังแล้วเหรอนี่ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่กัน ถ้าไม่ได้เตือนตัวเองเนี่ยมันไม่นั่นนะความสำคัญอยู่ลึกๆลับๆ ประหนึ่งว่าตัวเองจะไม่แก่ไม่ตายไปเลย ความประมาทมันเข้าได้ขนาดนั้นนะทำเป็นเล่นไป ความสำคัญไปต่างๆนานาความภาคเพียรก็ย่อหย่อนลง เดี๋ยวเรามีเวลาอีกเยอะแยะไป ไม่ใช่ของหวานนะ มรรคผลคุณงามความดีไม่ใช่ของหวาน หยิบเมื่อไหร่กินได้เมื่อนั้นไม่ใช่ ต่อสู้ด้วยความภาคเพียรถึงพริกถึงขิง ด้วยความอดความทน มันไม่ยืดไม่ยาวหรอก อายุแต่ละคนแต่ละคน หนุ่มๆมันก็ตายได้หนุ่มๆมันก็พิกลพิการได้ทั้งนั้น วันใดวันหนึ่ง เราจะทำความภาคเพียรไม่ได้เลยนะ นั่นโอกาสที่มี ความหวังที่มีอยู่ จะดับสูญไปหมด เหลือแต่ผลของกรรม จะมีส่วนดีบ้างก็ตามต้องไปเสวยเอาตามนั้นแล้ว ท่านถึงว่าให้หยุดอยู่กับปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้กิเลสเต็มหัวเรา ปัจจุบันณวันนี้ณขณะนี้กิเลสเต็มหัวเราทำยังไงกิเลสจะค่อยเบาบางลงไปเบาบางลงไป จะค่อยๆขาดค่อยหลุดไปบ้าง อนาคตอย่าไปคำนึงคำนวณถ้าคำนึงคำนวณให้คำนวณแบบธรรมคือความตายมีแน่ๆวันใดวันหนึ่ง ให้มันฝังอยู่ในใจอย่างนั้นแล้วก็เลิกกันเลยไม่ต้องคำนึงคำนวณและความเป็นอยู่ของเราเนี่ย ไม่ได้ยืดได้ยาวอะไรนักหรอกตั้งหลักในวันนี้ให้ได้ ปัจจุบันปัจจุบันอยู่นั้นปัจจุบันคือความภาคเพียรระลึกรู้ตัวอยู่ กิเลสเกาะกินหัวใจเรา ทุกขณะไปการต่อสู้ต้องทุกขณะนะปัจจุบันไปทุกขณะเลย ไม่หวังอนาคตไม่หวังแล้วอดีตไม่ต้องไปสำคัญมันเคยเป็นยังไงมาก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้กำลังสู้กันอยู่นี่ อย่างอื่นเป็นอะไรไปได้ฟังเทศน์กันมาเยอะแยะไปหมดแล้วแต่ตั้งจิตตั้งใจให้มันทำความเพียรให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วย มาตั้งความเพียรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ค่อยๆผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา โยมฟังเยอะแยะไปหมดละเป็นสัญญาไว้ ความเพียรเข้าถึงไหนเดี๋ยวสัญญาผุดขึ้นมาให้ได้เป็นทางเดินของสติปัญญาต่อไป ตั้งตรงนี้นะตั้งหัวให้ถูก ก้าวก็ก้าวให้ถูก ก้าวที่หนึ่งถูกแล้วเดี๋ยวก้าวที่สองก็ถูกตามไป ถ้าตั้งหัวไปถูกทิศแล้วเดี๋ยวมันก็ไปถึงที่หมาย เนี่ยตั้งความเพียร ให้แก่ตัวเอง ให้ได้มากที่สุด ให้โอกาสตัวเองให้มากที่สุด อย่างเมื่อเช้านี้พูดให้พวกนั้นฟังอย่างนี้ ปฏิบัติต่อร่างกายนี่ยังก็ อะไรปฏิบัติต่อร่างกายตั้งแต่วันเกิดจนถึงเดี๋ยวนี้ เอาอย่างดิบอย่างดีเท่าที่จะพึงมีเลยสำหรับทุกคน คนยากคนจนคนมั่งคนมีก็แล้วแต่ ขวนขวายหาแต่สิ่งดีๆให้ร่างกายให้ธาตุให้ขันธ์ แต่สำหรับจิตใจไม่มีเลย ตรงข้ามไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าถ้าคนเราปฏิบัติต่อใจตัวเองเหมือนปฏิบัติต่อร่างกายนี่ไม่มีใครอยู่แล้วล่ะ ในโลกนี้มันหลุดพ้นไปหมดแล้ว ปฏิบัติต่อร่างกายวันนึงกี่ชั่วโมงดูสิ เกือบจะ24 ชั่วโมง ยกเว้นเวลาหลับ ก่อนหลับก็หลับเพื่อร่างกายนี่ ตื่นขึ้นมาก็เอาละขวนขวายเรื่องร่างกายเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ เนี่ยถ้าปฏิบัติต่อจิตต้องได้ขนาดนี้นะ ได้ตลอดเวลาเหมือนกัน ร่างกายให้เพียงเท่านั้นพอแล้วพระพุทธเจ้าสอนไว้ จีวร เครื่องนุ่งห่มให้มันเท่านี้อย่าให้มันกำเริบไปกว่านี้ อาหารการบริโภคเท่านี้ว่ะอย่าให้กำเริบ ที่อยู่ที่อาศัยเอาไปสิซุกหัวนอนมีที่นั่งมีที่เดินพอแล้ว อยู่ยารักษาโรคเอาว่าไปตามมีตามเกิดของเรานี่ นิดหน่อยก็รักษาไปตามมีตามเกิดถ้ามันหนักหนาสาหัสก็มีที่เขารองรับอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกังวลกับมันไม่ต้องคิดคาดคิดเดาไป ในระยะนี้ให้มันเท่านี้แหละพอแล้วจะได้ไม่ต้องไปฟุ้งซ่านอะไรกับมันมาก จากนั้นไปในเรื่องของใจล่ะ ทำไงใจจะสงบทำไงหาความรู้ที่ดีเข้าไปสู่หัวใจ ไปลบล้างไอ้ความรู้ที่จอมปลอมอยู่นั่น เนี่ยดูให้ดีถ้าปฏิบัติต่อจิตเหมือนปฏิบัติต่อร่างกาย แต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยผมว่า ต้องได้อะไรติดตัวไปเลย ไม่อย่างไรก็อย่างหนึ่งอย่างที่อัศจรรย์ทั้งนั้นนะ ดูตั้งแต่ตื่นยันหลับทำอะไรกับร่างกายบ้าง แล้วตั้งแต่ตื่นยันหลับปฏิบัติต่อใจดูสิ ตื่นมา ตั้งสติให้ได้แล้ว ตั้งความภาคความเพียรไว้ จะทำอะไรก็แล้วแต่ เมื่อมีสติอยู่กับสิ่งนั้นมีปัญญาอยู่กับสิ่งนั้นแล้วจะเป็นความรู้ความฉลาดไหลเข้าสู่จิตใจ ความสงบไหลเข้าสู่จิตใจ เพียรอย่างนี้ไปจนกว่าจะหลับ ตั้งแต่ตื่นยันหลับ ร่างกายทิ้งไปเลยปล่อยให้มันแค่นั้นแหละกินแค่นี้นอนแค่นี้อยู่แค่นี้ ไม่ขวนไม่ขวายอะไรเพื่อมันเกินไปอีกแล้วเนี่ยตลอดชีวิตมานี่ขวนขวายเพื่อมันมาสักเท่าไหร่ สิ่งอื่นจากเราแท้ๆขวนขวายเพื่อมันซะจนเหนื่อยยากลำบากขนาดไหน ไอ้ใจเป็นสมบัติของตัวเองจริงๆกลับไม่ได้ขวนขวายเพื่อใจเลย นั่นมันน่า คิดอยู่นะ โอ้ ขนาดนั้นแหละกิเลสกล่อมสัตว์โลก ปฏิบัติต่อสิ่งอื่นตลอด24ชั่วโมง ตัวเองทอดทิ้งตัวเองอยู่ตลอด24ชั่วโมง ปฏิบัติต่อสิ่งอื่นเป็นกับเป็นกัน สมบัติที่ดีของตัวเองทิ้งไว้ตลอดกับตลอดกันเหมือนกัน เห็นไหม มีความฉลาดของกิเลสและความโง่ของเรา มันฉลาดจริงๆหลอกได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็โง่จริงๆแค่นี้ยังไม่รู้เลยนี่ปฏิบัติต่ออะไรจะเป็นสำคัญกว่ากัน เวลาผ่านไปขนาดไหน จิตใจมันไม่ได้ผ่านไปเปล่าๆมันเก็บเกี่ยวกองทุกข์มาไว้ด้วยนี่สิ ผ่านไปผ่านเวลาผ่านสถานที่นั้นผ่านสถานที่นี้ไป ไม่ผ่านเปล่าๆเรื่องจิตใจเนี่ยเก็บเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา เก็บเชื้อเข้ามาให้กิเลสมันสนุกเผาผลาญอยู่ในหัวใจ นี่ความเป็นจริง ของสัตว์โลกโดยทั่วไป ไม่ว่าท่านมาเรา ความจริงในขณะนี้เป็นอย่างนี้ ทุกข์กับสมุทัย เด่นที่สุดเห็นไหม เป็นทุกข์นั้นเป็นทุกข์นี้สมุทัยก็กำเริบขึ้นเหตุแห่งทุกข์กำเริบขึ้น กำเริบขึ้นเพื่ออะไร เพื่อไปเป็นทุกข์ต่อไปอีกแล้ว เพราะเราปฏิบัติต่อธาตุต่อขันธ์ต่อร่างกาย มากมายก่ายกอง เหลือเวลาให้จิตใจแค่นิดเดียว มันไม่พอกัน ความภาคเพียร การฝึกฝนอบรมไม่พอกันกับ สิ่งที่ต้องการสิ่งที่จะพึงได้รับไม่พอกัน สิ่งที่ควรจะรู้จะเห็น มันก็ไม่รู้ไม่เห็นจริงๆจังๆเสีย สิ่งที่ควรจะละไปบ้างให้เบาบางไปบ้างก็ละไม่ได้เบาไม่ได้ เพราะอะไรก็ว่าวันเวลาผ่านไปเราปฏิบัติต่อใจเรานิดเดียว ก็รู้ตัวเอง หวาดเสียวในตัวเอง ขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปเดี๋ยวโธ่ตาเราก็ตายเปล่าๆสิ ตายทิ้งเปล่าๆในขณะที่โอกาสมีเต็มที่ แล้วก็จำต้องไปเกิดอีก ตามกรรมของเราอีกแล้วโอกาสข้างหน้าอาจจะไม่มีเหมือนอย่างนี้เลย ถึงแม้จะมีความต้องการขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่โอกาสภายนอกจะไม่มีอำนวยเหมือนอย่างนี้ไม่อาจจะไม่อำนวยเหมือนอย่างนี้เลย ขณะนี้ควรทำอะไร มันก็เอากับตัวเองแล้วกันนี้ สั่งสอนตัวเองแนะนำบังคับตัวเองอยู่งั้น เดี๋ยวโอกาสนี้ปิดไปแล้วเราก็แย่นะวะ เตือนตนอยู่อย่างนั้น ดูเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงๆกับทุกคน ไหลกันตั้งแต่ตื่นลืมตามาปฏิบัติต่อร่างกายแล้วจิตใจทิ้งไว้หมดเลย ไม่ได้สนใจเลย โอ้ยตอนที่ยังไม่รู้เดียงสาภาวะเป็นไง ยังไม่ได้คิดจะฝึกหัดดัดตนเนี่ยเป็นไง ตลอด24 ชั่วโมงเลยดูสิ เราปฏิบัติวัดถากสิ่งอื่นนอกจากใจเราไปหมด เป็นไงความจิตใจเราความรู้ความอะไรของเราเนี่ย ผิดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ขนาดพอรู้พออะไรเข้าใจแล้วก็ยังเสียท่าให้มัน แต่ละวันแต่ละคืน ปล่อยทิ้งไว้ได้ไหมความเป็นเช่นนี้ เนี่ยมันรู้ตัวเองเลยปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ความประพฤติเราอย่างนี้นี่ว่า ประพฤติแบบนี้เราไม่มีวันพ้น ทำไงตัวจะพ้นได้มันก็กลับตัวเองอยู่งั้น เตือนตัวเองดูโทษของตัวเองกลับตัวเองด้วยตน กลับตัวเองด้วยตัวเองเดี๋ยวมันก็ได้ตัวเองเป็นที่พึ่ง นี่แหละขี้เหี้ยแล้ว ไปเอานะอุตส่าห์ไปทำความภาคความเพียรเข้าเหลืออีก1 เดือนจะออกพรรษาแล้ว เอาแบบนี้ไปดูไปพิจารณาดูผ่านไปแล้ว2 เดือน ผ่านมาแล้วกี่เดือนผ่านมาแล้วกี่ปี เทียบเคียงกับจิตใจเราเป็นไง มันผ่านไปเฉยหรือมันผ่านไปบนกองทุกกองยาก ผ่านไปโดยที่ยังไม่มีอะไรเลยเหรอวะ เก็บสัก5 บาท 10 บาทไม่ได้เลยเหรอในหัวใจตัวหนึ่ง มีแต่ขาดทุนไปเรื่อย ไปดูให้ดี ดูแล้วให้มันมีพอดูถูกจังหวะเท่านั้นเองมีแรงฮึดเลย มีแรงสู้เลยแหละ ดูถูกเหตุถูกผลเท่านั้นน่ะ มันฮึดขึ้น เป็นช่วงเป็นช่วงไปอย่างเงี้ย อย่างนั้นไม่แล้วอ่อยอ่อยไปเอื่อยเอื่อยไปเรื่อย เอื่อยเอื่อยไปเท่าไหร่เดี๋ยวก็อ่อนลงอ่อนลง เราต้องหาจังหวะปลุกใจตัวเขาอีก เอาละแค่นี้แหละนะไปเอาละ ไปกราบพระเถอะ